นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ
ฮะ อะไรนะ
ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
รวมพลังหยุดเชื้อเพื่อเราทุกคนด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุมก.
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน Line สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แลงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ ข่าวสารต่างๆเกิดขึ้นก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับ การเตือนสุขภาพอนามัยช่วงนี้ อากาศร้อนตัวเองนะครับแล้วก็ปีนี้นักหนาสากันพอสมควร
เกณฑ์อะไรที่จะบอกเราได้ว่านี่คือ
News อย่าตื่นตูมกับหัวข้อข่าวที่น่าตื่นเต้น
การพาดหัวลวงให้คลิกใช้คำที่มีรูปให้ชวนสงสัยทั้งที่เนื้อหาอาจจะไม่มีอะไรเลย
อย่าใช้อคติส่วนตัวในการเสพข่าว เช็คช่วงเวลาเกิดเหตุให้ชัวร์ไม่ควรเชื่อข่าวที่ไม่มีข้อมูลหลักฐานอ้างอิงประกอบ
การพาดหัวชวนให้เข้าใจผิดเพื่อเรียกร้องความสนใจให้คนแชร์กันเยอะๆ
เรื่อง fake ที่เรารู้เท่าทัน
ก็นับว่าเป็นการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์
ครับคุณผู้ฟังครับมาติดตามข่าวสารร่วมเป็นเครือข่ายสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับคุณผู้ฟังที่นี่สถานีวิทยุมก.ครับไปฟังรายละเอียดข่าวสารต่างๆนะครับ ชลประทานสรุปสถานการณ์น้ำล่าสุดยังสามารถบริหารจัดการจนถึงปีหน้าได้ สำนักงานชลประทานจังหวัดเชียงใหม่โดยโครงการชลประทานแต่ละสาขาได้มีการสรุปและรายงานสถานการณ์น้ำ ไปยังสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อที่จะประเมินและสรุป ข้อมูลให้เป็นอัปเดตที่สุดซึ่งทั้งนี้สถานการณ์น้ำปีนี้ถือว่ามีน้ำต้นทุนรองรับไว้นักอย่าให้ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำหรือการบริหารจัดการในช่วงฤดูแล้งจนถึงขณะนี้นั้น มีผลที่ดี บ่เป็นปัญหาที่จะให้เกิดผลกระทบ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่1ที่ดูแลในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนสรุปล่าสุดว่าในห้วงนี้ฝนตกน้อยประมาณ 10-20% ของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนสถานการณ์น้ำบางพื้นที่มีความวิตกกังวลแต่ในภาพรวมถือว่า ดีขึ้น โดยการบริหารจัดการน้ำปริมาณน้ำภาพรวมทั้งหมดมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องเนื่องจากฝนตกน้อยทำให้น้ำต้นทุนลดลง กับการที่มีการใช้ทุกวัน เขื่อนสำคัญเช่นเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนปริมาณน้ำล่าสุด 64% จากความจุทั้งหมด เขื่อนแม่กวงอุดมธารา 61% จากความจุส่วนเขื่อนขนาดกลาง19ตี้ปริมาณภาพรวม 65% และเขื่อนขนาดเล็กแห่ง190ตี้ ภาพรวมน้ำ 65% เช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลปริมาณน้ำหนักกว่าปีที่ผ่านมา แต่ถ้าหากปริมาณฝนมีน้อยจะยะให้น้ำต้นทุนลดลงต่อเนื่องและเป็นผล ให้การจัดการน้ำในปี 2566 ต่อ 67 นั้น ในฤดูแล้งจะเป็นปัญหาซึ่งต้องรอดูว่าฤดูฝนที่จะมาถึงนั้นมีฝนตกหนักมาเพิ่มเติมน้ำต้นทุนได้เพียงใด ส่วนการจัดการปัญหาภัยแล้งนั้นตอนนี้สถานการณ์ปกติสำนักงานชลประทานที่1ที่ดูแลในพื้นที่ภาคเหนือนั้นบอกว่าการบริหารจัดการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานได้มีการประสานความร่วมมือและเตรียมรับมือไว้พร้อมอย่างเต็มที่แล้ว เรื่องของการดูแลเรื่อง ผลไม้รากไม้ช่วงนี้นะครับเนาะ ฟ้าฝนมากับมะม่วงหล่นเลยเนาะคือเท่าที่ดูเห็นในปีนี้มะม่วงก็ติดเยอะเหมือนกันนะครับมะม่วง มีลำไย ช่วงนี้ที่ผลไม้ต่างบ้านต่างถิ่นกับมีทุเรียนเนาะเยอะมากนะครับทุเรียนก็เยอะกินกันขนาดนักเงาะ ลองกอง นะครับมีมังคุด ส้มน่าจะหมดไปละนะครับคือผลไม้มาเรื่อยๆเนาะมีลิ้นจีหลายสายพันธุ์มากนะครับลิ้นจีนี่ก็น่าสนใจ ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับกรมการค้าภายในบริหารจัดการเรื่องนี้จะได้เดี๋ยวไปติดตาม
ครับภาพรวมของผลไม้ไทยในปีนี้นะครับก็จะมีอยู่ปริมาณที่คาดการไว้ร่วมกับกระทรวงเกษตรตั้งแต่ต้นฤดูนะครับแล้วก็มีการอัปเดตอยู่ทุกเดือนนะครับก็ประมาณ 6.75 ล้านตันนะครับก็ภาพรวมทั้งประเทศจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3% นะครับโดยผลไม้ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็จะมีทุเรียนนะครับมังคุดแล้วก็เงาะลองกองนะครับส่วนที่ลดลงก็จะมีลิ้นจี่มะม่วงนะครับมะม่วงลดลงมาประมาณ 4% ก็สับปะรดลดลงมา 5% อย่างไรก็ดีนะครับอย่างกรณีสินค้ามะม่วงที่คาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้น 22% เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีภัยพิบัติพายุต่างๆเนี่ยทำให้อาจจะต้องมีการปรับตัวเลขซึ่งตอนนี้ทราบมาว่ามังคุดเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นในปริมาณมากอย่างที่ได้คาดการณ์นะครับเนื่องจากสภาพอากาศต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนะครับก็ ปริมาณผลผลิตทั้งประเทศเนี่ยในปีนี้เนี่ยภาคตะวันออกก็จะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยโดยเฉพาะทุเรียนนะครับส่วนภาคใต้แน่นอนครับภาคใต้ปีที่แล้วเนี่ยผลผลิตเสียหายจากพายุนะครับลดลงมา 80% แต่ปีนี้ก็จะกลับมาดีขึ้นเพราะฉะนั้นในส่วนของภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าทุเรียนนะครับมังคุดนะครับแล้วก็ลองกองเงาะก็จะมีสัดส่วนในการเพิ่มขึ้นที่มีนัยสำคัญนะครับซึ่งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรก็กำลังติดตามสถานการณ์อยู่นะครับว่าในช่วงที่ปลูกอยู่ปัจจุบันมีการติดดอกแค่ไหนนะครับแล้วก็มีถูกกระทบจากภัยแล้งโดยเฉพาะนะครับก็ได้ทราบมาว่าภัยแล้งนี่ก็ได้ส่งผลให้มังคุดนะครับมีเสียหายไปบางส่วนนะครับกำลังติดตามอย่างอยู่นะครับซึ่งแต่อย่างไรก็ดีนะครับผลผลิตภาคใต้ก็จะดีกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากตามที่คาดการณ์แต่อาจจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังคาดการณ์ด้วยภาพรวมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 3% นะครับของทั้งประเทศครับผมขอเรียนนะครับอย่างกรณีมีตอนนี้ผลผลิตที่ออกมาคือทุเรียนมังคุดนะครับที่ออกมาเงาะนะครับภาคตะวันออกนะครับตอนนี้ทุเรียนเนี่ยตอนนี้ราคานะครับสูงมากนะครับไปเนื่องจากตลาดต่างประเทศปีนี้อาจจะอั้นมานานนะครับแล้วก็ดีมานดีแล้วก็ที่สำคัญกระทรวงพาณิชย์นะครับได้แก้ไขปัญหาเรื่อง ตู้นะครับเรื่องโลจิสติกการติดขัดทางชายแดนนะครับแล้วก็เรามี war room ภายใต้มาตรการบริหารจัดการที่2มาตรการมี war room โดยท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนะครับจะมีการติดตามสถานการณ์เรื่องตู้เรื่องด่านนะครับแล้วท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ก็ลงไปพื้นที่ที่เวียดนามไปเองนะครับไปหารือนะครับแล้วมีการเจรจากันนะครับเพื่อให้เกิดความคล่องตัวซึ่งที่ผ่านมานะครับการส่งออกไปทางชายแดนทางรถไฟแล้วก็ทางเรือไม่มีปัญหาเลยทำให้ราคาทุเรียนปีนี้เนี่ยตอนนี้เกรด AB นะครับอยู่ที่180 บาทนะครับเกรด D ซึ่งปกติ 7-80 บาทมากสุด90ตอนนี้125 บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากนะครับโดยเฉพาะมังคุดนะครับมังคุดเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่สูงเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับมันรวมเนี่ยเกรดส่งออก175 บาทนะครับ แล้วก็เกรดคละซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30บาท40บาทหรือเกรดส่งออก60เนี่ยตอนนี้อยู่ที่120บาทนะครับส่วนเงาะนะครับในประเทศเองซึ่งปกติก็จะมีปัญหาราคาตกต่ำตอนนี้ก็ราคาอยู่ดีมากนะครับ22 24นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญก็เพิ่งได้โอกาสลงพื้นที่ไปตลอดนะครับพิจิตรพิษณุโลกมา2เดือนแล้วนะครับตั้งแต่เราเริ่มซื้อไปตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงที่ออกก่อนมะม่วงมันนะครับมะม่วง มหาชนกนะครับก็ปีที่ผ่านมาจะเห็นปัญหามะม่วงมันเนี่ยมีปัญหาตลาดนะครับ 3-5 บาทปีนี้ 8-9 บาทจนหมดฤดูไปแล้วครับตอนนี้น้ำดอกไม้นะครับก็กระทรวงพาณิชย์พาผู้ประกอบการนะครับเข้าไปซื้อจากพิจิตรพิษณุโลก 16,000 ตันนะครับก็ไปซื้อ10กลุ่มนะครับใน2จังหวัดนี้นะครับแล้วก็ขยายกลุ่มไปเรื่อยๆตอนนี้ทำให้ราคาเนี่ยตอนนี้ราคาเกรดคละนะครับ 18-20 บาทปีที่แล้ว 13-15 นะครับเกรดส่งออกตอนนี้ก็ยังมีอยู่ครับ25 บาท30 บาท40 บาทก็ยังมีอยู่นะครับส่วนตกเกรดเนื่องจากปลายฤดูแล้วนะครับอีก 2-3 วันนะครับเรียนนะครับว่าน้ำดอกไม้จะหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ปลายฤดูอาจจะมีผลผลิตที่ส่วนใหญ่เน่าเสียแล้วก็สุกแก่จัดทำให้อาจจะมีเกรดตกเกรดมากขึ้นซึ่งตกเกรดปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ก่อน 3-5 บาทตอนนี้อยู่ที่ 8-10 บาทนะครับซึ่งภาพรวมนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีกว่าปีที่ผ่านมามากครับคือประเด็นข้อเท็จจริงอย่างนี้ครับที่ร้องเรียนราคาตกต่ำเนี่ยหนึ่งก็คือ2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือที่1บาทเนี่ยเป็นเรื่องของมะม่วงมันมะม่วงโชคอนันต์ซึ่งไม่ใช่มะม่วงน้ำดอกไม้ซึ่งเป็นมะม่วงที่ตอนนี้ตกเกรดหมดแล้วแล้วก็หมดผลผลิตหมดแล้วตอนนี้รอเป็นแปรรูปกวนอย่างเดียวซึ่งปกติการเอาไปแปรรูปกวนเนี่ยก็จะใช้มีผู้ประกอบการแปรรูปเข้าไปทยอยซื้อนะครับราคา 1-2 บาทซึ่งมันกินไม่ได้นะครับเป็นการเกรดแปรรูปเป็นของมะม่วงมันโชคอนันต์นะครับซึ่งเป็น ภาวะปกติเนื่องจากเขาขายราคา10บาท8บาท9บาทมะม่วงมา15บาทมาตลอดฤดูแล้วแล้วก็ช่วงปลายฤดูผลผลิตมันหมดแล้วแล้วก็เหลือทิ้งนะครับเหลือที่จะแปรรูปนะครับเพราะฉะนั้นแปรรูปเนี่ยก็จะกินไม่ได้นะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการแปรรูปก็อยู่ราคาประมาณ 1-2 บาทไม่ใช่เป็นมะม่วงรับประทานนะครับส่วนน้ำดอกไม้นะครับก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่าช่วงปลายฤดูเหลืออีก 2-3 วันเนี่ยมันก็จะมีมะม่วงเกรดที่คัดคุณภาพก็ยัง 18-20 นะครับส่งออกก็30 บาทอยู่ซึ่งเมื่อวานก็ลงพื้นที่ไปครับก็มี 18-20 อยู่เป็นจำนวนพอสมควรนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการมีความต้องการสูงเพราะจะหมดฤดูแล้วส่วน ตกไซส์นะครับก็ 8-10 บาทซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเวลาตกไซส์เนี่ยตกไซส์คือผิวจะดำแล้วอาจจะมีแผลเข้าเนื้อเนี่ยก็ปกติอยู่ที่ 3-5 บาทละช่วงปลายฤดู 2-3 วันสุดท้ายแต่ปีนี้ก็ยังมีคนมาซื้อ 8-9 บาทแล้วก็กลุ่มที่มีปัญหาที่ร้องเรียนเนี่ยครับกรมเข้าไปดูนะครับก็มีความเป็นห่วงเป็นใยก็ตอนนี้ก็มีคนเข้ามารับซื้ออยู่ที่ตกไซส์อยู่ที่10 บาทนะครับแล้วก็กรมพยายามที่จะเข้าไปซื้อเกรดคลัดนะครับเกรดคละ 18-20 บาทตอนนี้ก็ยังไม่มีผลผลิตนะครับก็กำลังคัดกันอยู่นะครับซึ่งก็ภาพรวมนะครับก็ยังเป็นตามกลไกตลาดนะครับว่า ผลไม้บางช่วงอาจจะมีปัญหาบ้างโดยเฉพาะปลายฤดูแต่กรมก็เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือโดยเร็วตลอดทุกกลุ่มไม่มีการเลือกปฏิบัตินะครับแล้วก็ราคานะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ10 บาทเนี่ยถ้าปีที่แล้ว 3-5 นะครับแล้วก็ เกรดคละเนี่ย 18-20 ปีที่แล้วเนี่ยปลายฤดู 13-15 แล้วก็ไม่มีผลผลิตแล้วนะครับก็ขอชื่นชมพี่น้องเกษตรกรครับปีนี้ กลุ่มเกษตรกรคัด แล้วก็มีวางแผนการผลิตการตลาดเนี่ยที่ดีนะครับจนทำให้มีผลผลิต 18-20 บาทเนี่ย สูงจนปลายฤดูนะครับก็ถ้าเป็นอดีตเนี่ยก็จะไม่มีผลผลิต 18-20 เหลือละนะครับรูปแบบในการวางแผนเน้นคุณภาพมากขึ้นในส่วนของกลุ่มที่ไม่ได้เน้นคุณภาพก็อาจจะขายได้ราคาต่ำหน่อยซึ่งกรมการค้าภายในก็พยายามที่จะส่งเสริมนะครับรับซื้อให้ผู้ประกอบการเข้าไปรับซื้อสินค้าคุณภาพเพื่อปีหน้าเขาจะได้วางแผนการผลิตให้ดีให้สอดคล้องนะครับครับก็เรามีนโยบายของเรามาตรการนะครับก็จะมีเรื่องของมาตรการการด้านการผลิต1ด้านในประเทศ12ด้านและต่างประเทศ8ด้านรวมแล้ว22ด้านนะครับโดยในประเทศนะครับก็จะมีมาตรการสำคัญอย่างเช่นมาตรการอมก๋อยก็คือเข้าไปซื้อล่วงหน้าตอนนี้ก็มีการเข้าไปซื้อล่วงหน้าในภาคตะวันออกภาคกลางไปหมดแล้วตอนนี้ก็เข้าสู่ภาคเหนือและก็ภาคใต้นะครับแล้วก็มีการเปิดจุดจำหน่ายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างที่กรณีที่นำเรียนเวลาเกิดปัญหามะม่วงหรืออะไรล้นตลาดเนี่ยถึงแม้ราคาดีอยู่เราก็จะเปิดจุดจำหน่ายห้างค้าส่งค้าปลีกทั่วประเทศนะครับ ตั้งเป้าไว้ 78,000 ตันตอนนี้ได้ช่วยพี่น้องเกษตรกรไปแล้วถึง 46,000 ตันในการเปิดจุดจำหน่ายนะครับถือว่าเป็นการดูดซับผลผลิตด้วยความรวดเร็วนะครับอีกส่วนหนึ่งนอกจากการ แปรรูปแล้วนอกจากการรณรงค์บริโภคแล้วเนี่ย ในบางช่วงกรณีบางสินค้าอย่างเช่นลำไยเนี่ยจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการอบแห้งเนื่องจากมีปริมาณมากนะครับก็ได้เตรียมมาตรการแปรรูปลำไยอบแห้งไว้นะครับประมาณ100,000 ตันครับซึ่งก็มั่นใจได้ครับว่าการดูดซับผลผลิตออกจากแหล่งผลิต100,000 ตันเนี่ยในทีเดียวเนี่ยก็จะช่วยยกระดับราคาไม่ให้มีปัญหาได้ในส่วนของลำไยนะครับที่สำคัญอีก2กรณีครับเป็นเรื่องของสินเชื่อเสริมสภาพคล่องนะครับ
ครับ
ก็มี2โครงการนะครับโครงการแรกก็เป็นโครงการชดเชยดอกเบี้ย 3% ให้กับสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรกลุ่มสหกรณ์แล้วก็ผู้ประกอบการนะครับตอนปีนี้นะครับเราได้ร่วมมือกับธนาคารไม่ว่าจะเป็นธนาคารภาครัฐนะครับธกส.ออมสินหรือธนาคารของเอกชนครับทุกธนาคารนะครับก็ประชาชนพี่น้องสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรนะครับ และผู้ประกอบการรวบรวมผลไม้เนี่ยสามารถเข้าไปสมัครได้ที่ธนาคารเลยนะครับมีการประชุมแล้วก็ เตรียมการเรียบร้อยแล้วไปสมัครที่ธนาคารแล้วธนาคารเนี่ยก็จะ ยื่นเรื่องออกมาให้กรมการค้าภายในอนุมัตินะครับจะมีการชดเชยดอกเบี้ยให้ 3% นะครับในการสำหรับผู้ประกอบการนะครับก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนถึง 12 พฤษภาคมนะครับโดยที่ผู้ประกอบการหรือเกษตรกรเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ซื้อได้ตั้งแต่ 1 มีนาถึง 31 ตุลาครอบคลุมทุกสินค้านะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่เกษตรกรผู้ประกอบการหรือสหกรณ์เนี่ยก็จะมีการไปได้เงินจากธนาคารนะครับในรูปแบบของตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยนะครับเอามาใช้แล้วก็กรมนะครับจะชดเชยดอกเบี้ยให้ถึง
ครับ
3% นะครับซึ่งจะเป็นการเสริมสภาพคล่องนะครับ
ครับ
อีกโครงการหนึ่งที่สมาคมผู้ส่งออกให้ความสนใจมากและเป็นที่นิยมมากนะครับเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ 4 บาทนะครับให้กับนิติบุคคลไทยสหกรณ์นะครับแล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะครับในการที่จะซื้อผลผลิตผลไม้เพื่อส่งออกนะครับโดยเป้าหมายเนี่ยถ้าในโครงการ 100,000 ตันนะครับจะให้แก่กลุ่มนิติบุคคลสหกรณ์และวิสาหกิจเนี่ยในการที่จะ ซื้อสินค้าผลผลิตผลไม้จากเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดลำไยหรือมะม่วงนะครับเป้าหมาย 100,000 ตันนะครับแล้วก็ส่งออกสัดส่วน1:2ก็คือเป้าหมายซื้อ 100,000 ตันนะครับส่งออกจะได้รับการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ4บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยสองส่วนก็คือ 100,000 ตันเนี่ยจะได้รับ 50,000 ตันนะครับ4บาทต่อกิโลนะครับซึ่งจะทำให้เป็นการเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการนะครับมีข้อแม้นะครับอย่างที่นำเรียนนะครับว่าผู้ประกอบการจะต้องซื้อ2ส่วนนะครับและจะได้รับการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ4บาทต่อกิโล1ส่วนนะครับซึ่งเป้าหมายเราคิดว่าจะสามารถช่วยดูดซับผลผลิตทุเรียนมังคุดลำไยและมะม่วงได้รวมทั้งหมดใน 100,000 ตันจากประเทศไทยเรานะครับแล้วก็เกษตรกรผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยสามารถส่งออกได้ ใช้สิทธิ์นี้4บาทต่อกิโลกรัมได้ 50,000 ตันนะครับซึ่งการส่งออก 50,000 ตันเนี่ยแล้วก็การซื้อสินค้า 100,000 ตันจากในประเทศนะครับเพื่อส่งออกเนี่ยจะช่วยเร่งนะครับให้ผลผลิตในประเทศเนี่ยถูกดูดออกไปต่างประเทศนะครับทำให้ราคาในประเทศอยู่ในเกณฑ์ดีครับผม
แหมเรื่องนึงนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ ซึ่ง เป็นข่าวสารที่เกิดขึ้น แล้วก็ เป็นข้อมูลสำคัญในการที่จะวิเคราะห์ เนาะวิเคราะห์ว่า ปีนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เขาจะเนี่ยอย่างได้เนี่ยอย่างดีนะครับวันก่อนครับทางการแพทย์ไทยสำนักงานภาคเหนือในแบงก์ชาติเนาะเปิ้นแถลง เศรษฐกิจไตรมาสแรกของปีก็คือ มกราคมกุมภาพันธ์มีนา นะครับแล้วก็มีไตรมาส2เมษาพฤษภา มิถุนายนนะครับมีการคาดการณ์ตัว ซึ่ง ทางผู้อำนวยการอาวุโสสำนักงาน ธนาคารประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือนะครับ คุณพรวิภาตั้งเจริญมั่นคงก็เป็นคนแถลงแล้วก็บอกว่าเศรษฐกิจยังอยู่ในขาขึ้นเนาะเพราะว่ามีในช่วงของการฟื้นตัวดีนะครับแต่อยู่ในภาวะการชะลอตัวลงน้อย จากในปัญหาหมอกควันจาก อย่างต่างๆนี่นะครับแต่ก็ยังเป็นทิศทางที่เป็นบวก นะครับ ข้อ ท้าทายข้อกังวลอย่างนี้เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากท่านผู้อำนวยการอาวุโสของแบงก์ชาติกันเลยนะครับ
วันนี้นะคะก็เป็นการแถลงข่าวข้อมูลของเศรษฐกิจภาคเหนือในไตรมาสที่ 1 ของปี 2566 นะคะก็ เช่นเคยนะคะวันนี้ก็จะขอแบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนนะคะเศรษฐกิจต่างประเทศนะคะแล้วก็ค่อยมาซูมดูเศรษฐกิจเหนือนะคะแล้วก็จะไปเป็นเรื่องของมาตรการทางการเงินแล้วก็ภัยทางการเงินที่จะต้องฝากทางสื่อมวลชนช่วยกันเตือนภัยการเงินนะคะแล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงท้ายนะคะ ค่ะขอเริ่มเลยนะคะไปที่ เศรษฐกิจต่างประเทศก่อนเลยนะคะ อัตราการเจริญเติบโตของประเทศคู่ค้าสำคัญนะคะนี้เป็นตัวเลขของ IMF ล่าสุดเพิ่งประกาศตัวประมาณการใหม่ เมื่อเดือนเมษายนนี้เองนะคะที่เขามีการประชุมใหญ่ไปที่ DC ค่ะ ตัวเลขล่าสุดนะคะเศรษฐกิจโลกก็จะเห็นว่าอยู่ที่ 2.8 นะคะสำหรับปี 66 ปีนี้นะคะแท่งสีเข้มๆนะคะก็จะเป็นประมาณการการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของปี 2566 นะคะ ก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย ทาง IMF เขา ปรับประมาณการลงมานิดหน่อยนะคะเดิมให้ปี 66 ไว้ 2.9 ก็เป็น 2.8 นะคะแล้วปีหน้า 3.1 ก็เหลือ 3.0 นะคะต่างกันเล็กน้อยแต่ภาพก็คือว่าปี 66 ก็น่าจะเรียกว่า bottom out ก็คือต่ำสุดแล้วนะคะแล้วก็เป็นการค่อยๆฟื้นตัวนะคะปี 67 ก็จะเห็นเศรษฐกิจโลกที่ขยายตัวดีขึ้นกว่าปีนี้นะคะ อย่างไรก็ดีถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะคะทางด้าน กราฟของประเทศต่างๆเนี่ยให้ภาพที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยปีนี้นะคะโต 1.6 แล้วก็ยัง ลงไปได้อีกนะคะปีหน้าก็ยังชะลอนะคะยังเป็นโกรทที่ต่ำกว่าปีนี้ลงไปอีกนะคะประมาณใกล้ๆ1เลยแล้วค่อยไปดีขึ้นตอนปี 68ค่ะ แต่ถ้าเป็นทางโซนยุโรปนะคะ EU หรือว่าประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะสหราชอาณาจักรเนี่ยก็จะเห็นต่ำสุดในปี 66 นี้เช่นเดียวกับภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะคะแล้วก็เป็นภาพที่ค่อยๆขยายตัวดีขึ้นเป็นลำดับในช่วงปี 68 69นะคะ67 67 68ขอโทษค่ะ ส่วน <coughs> ถ้าเป็นโซนเอเชียนะคะญี่ปุ่นจีนอาเซียนไฟแถวๆนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าปี 66 เนี่ยก็เป็นการเร่งตัวขึ้นมาหลังจากที่ซบเซาไปในช่วงก่อนหน้าเรื่องของผลจากโควิดเรื่องของการปิดประเทศต่างๆนะคะก็จะเห็นว่าปี 66 เนี่ยอัตราการขยายตัวก็เรียกว่าเด้งกลับขึ้นมานะคะ แต่ว่าปีถัดๆไปก็เป็นลักษณะทรงๆหรือว่าขยาย เรื่อยๆนะคะก็ไม่ได้เป็นการขยายตัวที่แรงอย่างที่เราเคยเห็นในช่วงก่อนโควิดมาก่อนนะคะ ถ้าดูภาพทางขวาเป็นมูลค่าการส่งออกนะคะก็จะเห็นจีนเนี่ยที่เส้นสีแดงขยายตัวดีมากเลยนะคะมีการ เพิ่มขึ้นของการส่งออกอย่างชัดเจนนะคะก็ส่วนก็เป็นเรื่องของการเปิดประเทศลดความเข้มงวดในการตรวจตราอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ เรื่องของความต้องการนะคะอุปสงค์ในการค้าขายระหว่างประเทศหลังโควิดเนี่ยก็มีมากขึ้นนะคะเรื่องของการค้าขายความต้องการ demand เริ่มกลับมาในขณะที่ทางด้าน supply การผลิตด้านอุปทานเองเนี่ยพวกคอขวดพวกอุปสรรคความขัดข้องต่างๆในการผลิตเนี่ยก็ค่อยๆหายไปนะคะจีนก็กลับมาผลิตเพื่อส่งออกได้ ค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนประเทศอื่นก็จะเป็นภาพค่อนข้างทรงๆนะคะในแง่ของการส่งออกเพราะว่าเศรษฐกิจโลกอย่างที่ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเราก็มองว่าเป็นภาพที่ฟื้นตัวช้าๆนะคะก็ไม่ค่อยดีนักนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจโลกถัดไปเป็นอัตราเงินเฟ้อนะคะ ก็ยังคงต่อเนื่องนะคะที่เราบอกว่ามัน พีคนะคะคือเรียกว่าจุดสูงสุดไปแล้วเมื่อปลายปีก่อนไตรมาส 3 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาก็ค่อยๆขยับลงมานะคะตามราคาน้ำมันเป็นหลักที่ราคาน้ำมันตลาดโลกก็พ้นช่วงที่สูงมากๆไปแล้วนะคะอย่างภาพบนเนี้ยกลุ่มประเทศ G4 นะคะประเทศหลักๆเนี่ยก็ เป็นภาพที่อัตราเงินเฟ้อค่อยๆลดลงมาแล้วนะคะทางเอเชียภาพล่างก็เช่นเดียวกันก็เริ่มลดลงนะคะก็หลักๆก็เนี่ยค่ะตามภาพขวาก็จะเป็นพวกราคา commodity นะคะสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะคะราคาน้ำมันที่ก็เป็นการโน้มลงมามีแนวโน้มลดลงมาเรื่อยๆนะคะ ถัดไปนะคะอันนี้เป็นภาพรวมเศรษฐกิจไทยนะคะอันนี้เป็นตัวเลขที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศประมาณการเมื่อหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน รอบไตรมาสที่1เนี่ยเราก็มีการปรับประมาณการนะคะปี66เศรษฐกิจไทยโต 3.6 นะคะปรับจาก 3.7 ที่เรามองไว้เดิมนะคะก็เล็กน้อยนะคะ 0.1 แล้วก็ปี 67 นะคะก็จะเป็น 3.8 นะคะปรับจากประมาณการเดิมที่ 3.9 ภาพรวมก็ยังเป็นการปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการส่งออกนะคะ ด้วยการ ส่งออกทางด้านสินค้าเกษตรอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ปิโตรเลียมนะคะที่เป็นตัวที่ขยายตัวได้ดีนะคะ การบริโภคภาคเอกชนการลงทุนภาคเอกชนก็เป็นภาพที่ปรับดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะการผลิตภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เราทราบกันดีนะคะเป็นภาพที่ปรับดีขึ้นต่อเนื่องมาจากไตรมาส 4นะคะแล้วก็ส่งผลให้การใช้จ่ายต่างๆเนี่ยในประเทศเราก็ดีขึ้นเช่นเดียวกัน ในขณะที่การใช้จ่ายภาครัฐนะคะก็มีการเบิกจ่ายได้ดีขึ้นนะคะในช่วงไตรมาส 1แล้วก็เงินเฟ้อทั่วไปก็เป็นการค่อยๆทยอยลดลงนะคะแต่ก็ยังเห็นการส่งผ่านของราคายังมีอยู่บ้างนะคะในบางหมวดสินค้านะคะ ในขณะที่ด้านตลาดแรงงานอันนี้ก็จะเป็นการปรับตัวดีขึ้นโดยรวมตามสภาพเศรษฐกิจ ถัดไปมาดู ของเศรษฐกิจภาคเหนือเรานะคะ เรื่องชี้เศรษฐกิจภาคเหนือนะคะตัวภาพรวมเนี่ยถ้าทางด้านอุปสงค์นะคะด้านมาฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะ ทรงๆนะคะเป็นการฟื้นตัวแล้วก็ทรงๆนะถ้าดู เรื่องของการบริโภคภาคเอกชนด้านการลงทุนเนี่ยก็เส้นระดับก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะคะอาจจะชะลอลดลงเล็กน้อยถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แต่ถ้าดูนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นการฟื้นตัวต่อเนื่องในไตรมาส ที่1เนี่ยเราก็เห็นจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติที่ก็ยังเป็นการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เต็มที่เท่ากับช่วงก่อนโควิดดีนักนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ยัง ต้องฟื้นอีกระยะหนึ่งนะคะ ทางด้าน supply side ด้านอุปทานภาพด้านขวานะคะก็ไม่ว่าจะเป็นการผลิตด้านเกษตรนะคะหรือว่าอุตสาหกรรมหรือว่าเรื่องของการจ้างงานด้านแรงงานเนี่ยก็เป็นภาพที่เป็นการฟื้นตัวต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ
อยู่ดีมีสุขกันทุกผู้ทุกคนครับดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.
สถานีวิทยุมก.
วิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรม
วิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
และบริการสาธารณะ
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมก.ตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เมื่อโลกก้าวสู่ยุคการสื่อสารไร้พรมแดน
ไม่ใช่เฉพาะการกระจายเสียงที่ครอบคลุมทุกพื้นที่
แต่วันนี้สถานีวิทยุมก.
เราพร้อมนำเสนอทุกเรื่องราวข่าวสารให้คุณได้รู้
เรา ทั้งข่าวสารการเกษตร
ภาษาและวัฒนธรรม
สิ่งแวดล้อมและอีกมากมาย
เพราะเราให้คุณมากกว่า
ตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ สถานีวิทยุมก.
สถานีวิทยุมก.
วิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรม
วิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
และบริการสาธารณะ